เพ่ยพาอ่าน สวัสดีค่ะ ชื่อเรื่องเพ่ยพาอ่าน สอบ RT ค่ะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ คำค่ะ เราจะมาอ่านกันค่ะ วันที่หนึ่ง day one สวัสดีค่ะ คำที่หนึ่งค่ะ คออะคะ ไม้เอกค่ะ คำที่สองครับ คอรออะบอครับ คำที่สามไม่ มอไอไม่ไม้เอกไม่ คำที่สี่ก็ กออกอไม่ ไม้ไต่คูก็ คำที่ห้ามี มออีมี คำที่หกหนู หอนออูหนู คำที่เจ็ดแล้ว ลอแอวอแล้วไม้โทแล้ว คำที่แปดเล่น ลอเอนอเลนไม้เอกเล่น คำที่เก้าได้ ดอไอไดไม้โทได้ คำที่สิบที่ ทออีทีไม้เอกที่ คำที่สิบเอ็ดเป็น ปอเอนอเป็น คำที่สิบสองชอบ ชออบอชอบ คำที่สิบสามเคย คอเอยอเคย คำที่สิบสี่อยู่ อยอูยูไม้เอกอยู่ คำที่สิบห้าแม่ มอแอแมไม้เอกแม่ คำที่สิบหกชื่อ ชออือชื่อไม้เอกชื่อ คำที่สิบเจ็ดไป ปอไอไป คำที่สิบแปดมา มออามา คำที่สิบเก้าให้ หอไอหายไม้โทให้ คำที่ยี่สิบว่า วออาวาไม้เอกว่า คำที่ยี่สิบเอ็ดพี่ พออีพีไม้เอกพี่ คำที่ยี่สิบสอง
คำที่สอง
จะ จออะจะ คำที่ยี่สิบสามคน คอโอนอคน คำที่ยี่สิบสี่กับ กออะบอกับ คำที่ยี่สิบห้าดู ดออูดู คำที่ยี่สิบหกบ้าน บออาโนบานไม้โทบ้าน คำที่ยี่สิบเจ็ดมัน มออะนอมัน คำที่ยี่สิบแปดพ่อ พออพอ ไม้เอกพ่อ คำที่ยี่สิบเก้าเรียน รอเอียนอเรียน คำที่สามสิบเพราะ พอรออเพราะ คำที่สามสิบเอ็ดรู้ รออูรูไม้โทรู้ คำที่ยี่สิบสามอยากฮะสามสิบสองอยาก อยอากออยาก คำที่สามสิบสามโรงเรียน รอโองอโรง รอเอียนอเรียน โรงเรียน คำที่สามสิบสี่ เข้า ขอเอาเขาไม่โทรเข้า ง่ายมากคำที่สามสิบสี่ คำที่สามสิบห้าหนึ่งหอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง คำที่สามสิบหกทำทออำทำ คำที่สามสิบเจ็ดแต่ตอแอแต่ไม่เอกแต่ คำที่สามสิบแปดน้องนอองอนอไม่โทน้อง คำที่ สามสิบเก้าหนังสือหอนออะงอหนังสออือสือหนังสือ คำที่สี่สิบ วอะนอวัน คำที่สี่สิบเอ็ดกินกออีนอกิน คำที่สี่สิบสอง อ่านออานออ่านไม่เอกอ่านคำที่สี่สิบสามของขอองอของ คำที่สี่สิบสี่ผมผอโอมอผม คำที่ สี่สิบห้าครูคอรออูครู คำที่ สี่สิบหก วิชาวออีวิชออาชาวิชา คำที่ สี่สิบเจ็ดเลยลอเอยอเลย คำที่สี่สิบแปดสองสอองอสองคำที่สี่สิบเก้าเอาอเอาเอา คำที่ห้าสิบ กอากาตออูนอตูนการ์ตูน คำที่
เรามาฝึกอ่านพร้อมกันนะคะ วันที่สองค่ะ เจอกันวันที่สองนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ